ส่งไม่ได้
แล้วใครจะถ่ายทันละตอนนี้
เอาก็ส่งแชทแชทแชทมา อันไหนหรอกสุบินตะวันของจานนี่ของจานทุนทนนี่
ครับไหน
จะจะพอมีไหมน่ะ
ของอาจารย์สุนทรมีไหมล่ะ
ก็ยังว่าเดี๋ยวผมเดินหาก่อน
เอาเนื้อเอาเนื้อโคราชให้โยมฟังง่ายๆดิ
ครับเมนไม่ต้องว่าจังหวะก็ได้เนาะ
อืม เขาเรียกแล้วแต่
ครับ โอ้เดี๋ยวเตะใคร
แล้วแต่ท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ท่านกับผมนี่
นั่นดิ
เอาเอาเนื้อไหนส่งมาได้
โอ้
แม่ก็น่าจะสะกิดบอกมือผมก็จะได้เอาสมุดอีเหลี่ยมหนึ่งมา
ผมก็มาจะเทศตาเหลงผมก็จะนึกหาเลยครับ
ครับ
คราวนั้นติดหนี้อะไรโยมไปเบิ่งเว้ย
อืม
มา มาบ่อยบางทีก็ว่าไม่ทัน
ครับ
ครับบางทีก็มันบางทีอย่างนี้แหละอย่างอย่างเสาร์อย่างวันอาทิตย์วันช่วงเทศกาล
เอ๊ะ
ครับบางทีก็งานหลาย
อืม
งานหลายบางทีก็ว่าโยมฟังไม่ทันต้องรีบไปบ้าง
เนี่ย
ครับอย่าง
วัดสนามบินจากเนาะที่ปะไม่งามก่อนละตีกดมาย่างฝนบิน
ครับ
แม่ที่ว่าอะไรตัวละอย่างก็อีเมเจ้าเออ
เป็นไง
ไม่เคยนึกถึงใจบินหน่อยๆดอก
อืม
จักที่ว่าได้ไม่ได้จักมีเนื้อไม่มีเนื้อ
อ่ะอย่างงั้น
เอาส่งมาจากสามแผ่นหน้ากระดาษ
ครับ จะเอาเอาเอาโคราชเนาะไม่ยาวเท่าไหร่
ครับเอาอันไม่ยาวนะ
ครับ
มาส่งมา
อืม
ว่าหนาคณะ
โอ้ยเหนื่อยแต่ก็ลูกน้องนี่
ให้โอ้มีลูกน้องอย่างนี้ดีต้องนาจารย์
ครับ
ก็ให้งอกทำไมงอกก็ทำให้งอกว่างงอกก็ว่าง
เออ
แต่ไม่หรอก
ครับ
แต่ก็มีเจ้านายซึ่งไม่เอาเหมือนลูกน้องคนที่อยู่ยากเลยนะ เอาก็เป็นว่าหนาคณะนะก็มา ก็ไม่ขึ้นเงินเดือนให้มึงนี่ยังไง ก็ปีปีก็ปีใหม่ก็ให้โบนัสลูกน้องจักหน่อยไปเลย
ว่า โอ้ยทำงานสำนีจะเอาโบนัสที่ไหน เอาอย่างนั้นว่าให้โยมฟัง
ไหน
โยมทำบุญให้คนตายพอดี จะได้เข้าใจว่าตอนที่สุบินสุบินนี่ก็มีเรื่องอิงในเรื่องของคนตาย
อืม อืม
ยังไงล่ะแม่ตกไปในนรก
ครับ
ครับ
งอกก็หนีไปบวช
ลูกได้ หนีไปบวช
ไปบวชเน้นด้วยพาราอานิสงส์ตรงนี้เด็ดที่ไม่ให้แม่ตกนรกหมกใหม่
ครับ นั่นใช่ใช่
ครับยมทูตก็เลยเอาดวงวิญญาณนี่ยังไม่ถึงฆาต
ครับ
จงเอามาคืนหลังเสร็จแล้วนางตกกลับตัวกลับใจ
ครับ
จากที่เป็นนายพรานจากที่ไม่มีจิตใจอาเกี่ยวกับบุญทานเขาวัดทำบุญนางก็เป็นคนเขาศีลกินธรรม
อืม
เอานิมนต์
มาลูกจะ สาธกจะยกนิทานมีในใบลานของพระบาลี ตำนานกล่าวมา ตามเรื่องราวมีคอยฟังว่าที่นกทูนิทานว่าอานิสงส์การบรรพชาในศาสนาตามคำสอนนั้น ส่วนตัวของพ่อเขาเป็นนายพราน แม่ของเขานั้นชื่อกัจจานี
ส่วนตัวของบุตร ชื่อสุบิน ชื่อกุมารสุบินตั้งอยู่ในศีลของพระชิน สี บาปกรรมอันใด ไม่เคย จะยินดีไม่เข้าไปคุกคีเกรงกลัวสำคัญ
ถึงพ่อจะสอน ให้เข้าป่าล่าสัตว์ไม่นึกกำนัดในสิ่งเหล่านั้น การตีการฆ่าเกลียดกลัวสำคัญ เขา เข้าแต่วัดทุกวันนี่ไม่เว้นไม่ไหว
พ่อจะฝึกสอนให้ยิงกระสุนสุบินใจบุญก็คิดเบื่อหน่าย จะพาไปป่าเขาก็ไม่ อยากไป เมื่อไม่สมหมายพ่อก็ด่ามุน